ยามจนก็ย่ำยี ยามมั่งมีก็อิจฉา นี่แหละนะ คนเรา อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ truck thailand ครับ คลิปนี้ล้างรถเหมือนเดิมครับ อยู่กับเหล่าน้อย เตรียม ออกเดินทางครับ ไปส่งเจ้าเงินล้าน เอา อู้ โดนเสาเข็มบุบเลยเหรอเว้ย ดูอ่ะ โอ้โห โดนเสาเข็มเมื่อเช้าใช่ไหมนี่ โอ้โห
ที่มัน ดันไปแล้วมันตลกตก
ฮะ อู้ เหล็ก บุบเลย สะอาดยังข้างบน ฮะ ตรงไหนตรงนี้ สายไม่ถึงหรอ
ถึง
เอาฉีดจะได้ลงมาข้างล่าง ก็ล้างเทรลเลอร์เสร็จก็จะเอารถเทรลเลอร์ เอ้ยไม่ใช่ ล้างเทรลเลอร์เสร็จก็เอารถแมคโครขึ้นนะครับ จะเดินทางกันเลย ก็ bye bye นี่แหละได้ไปแล้ว พาเราไปเที่ยว ฉะเชิงเทราหน่อย ฉะเชิงเซานะครับฉะเชิงเทรา ตอนแรกว่าจะออกเดินทางไปมืดๆหน่อยนะครับ พอดีเขารีบให้ เอารถไปส่งนะครับก็เลยต้องเดี๋ยวล้างเสร็จก็จะออกไปเลยนะครับ เช็คความพร้อมเรียบร้อย ไปเลยไม่รอแล้ว เครื่องล้างอัดฉีดนี่คุ้มจริงๆเลย ซื้อมานี่ ล้างไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ แดดเปรี้ยงเปรี้ยง เดี๋ยวพาไปดูเจ้าเงินล้านนะครับเราน้อยล้างเรียบร้อยแล้วอยู่ฝั่งโน้นไป ชึบ ตูดโดนอะไรมาวะเนี่ย เอ๊ะรอยนี้มันโดนใหม่ๆ นี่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  นี่ครับ โอ้ ช่วงล่างเรียบร้อย โอ้โหหนักตรงนี้หน่อยเนี่ย เศษปูนครับ ไปยืนโน่นก็ มันมานครับคำคูณ สะอาดสุดแล้วประมาณนี้แหละครับ <laughs> สะอาดสุดแล้วเต็มที่แล้ว นี่ เห็นไหม เสาเข็ม มีประโยชน์ครับ เอาไว้ล้างรถแมคโครเลยครับนี่เหยียบไม่มีแตกครับ สุดยอดเลย ไอ้ที่เราขึ้นให้มันเอียงงี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า เวลาเราล้างตรงเอวนะครับ ตรงเอวเนี่ยล้างแล้วให้น้ำมันไหลลงมา ตรงหน้าเฟรมตรงนี้ครับเนี่ย สาเหตุที่เราตั้งไว้แบบนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวช่วยเราฉีดรถก่อน เดี๋ยวช่วยฉีดก่อนจะได้เสร็จเร็วๆแรงโอ้โหจับ มือซ้ายจับไม่ถนัด อันนี้ฉีดให้มันเปื่อยก่อนนะ นี่แรงสุดแล้วบ่เรา ฮะ แรงสุดแล้ว โอ้ ลอยเลย แรงจัดครับ สุดจัดเลย ลงเลยเห็นไหม พอปล่อยมือลงเลยเดี๋ยวดูผมกดเด้อ ลอยเลยเห็นไหม แรงมากเลยครับ นี่เราฉีดฝอยๆก่อนนะ ยังไม่ได้ฉีดอันแหลมนะครับ จุยกระจายครับ ดินเหนียวจัด โอ้ แรงไม่แรงก็ดูเอาครับ แคนโต้แคนโต้ เมื่อยมือแล้ว ยิงให้มันเปื่อยก่อน เนี่ยพวกเนี้ยยิงให้มันเปื่อยก่อนนะ แล้วเราค่อยมาไล่อีกรอบหนึ่ง แต่ยิงให้ออกเลยมันยากครับเอาให้มันเปื่อยก่อน ประมาณนี้ครับ โอ้ เมื่อยเลยว่ะ เมื่อยมือเลยจับมือเดียวอ่ะ เราไปผสมนั่นมาไหม สไลด์ เอาสไลด์เนี่ย มาล้าง เดี๋ยวพี่จะช่วยฉีด มันก็ต้องถูไม่ถูมันก็ไม่ออกเห็นไหม นี่แต่เบื้องต้นเราจะยิงดินออกก่อนนะครับ คืออัดฉีดมันแรงก็จริง แรงขนาดไหนก็ยิงไม่ออกเนี่ย เห็นไหม ไอ้พวกคราบเนี่ย แรงขนาดไหนก็ยิงไม่ออกครับ ถ้าเราไม่ถู นี่เรายิงให้มันละลายไปก่อนนะครับ โอ้สายแบก โอ้ ได้อยู่ 2,000 นั่นนะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่าน เดี๋ยวช่วย เอ๊ะเราอะไรอยู่บนถุงปุ๋ยวะ ฮะ เอาลงไป เห็นขนไปขนมาหลายรอบแล้ว ขยะอะไรนะ โอ้ เอาไปทิ้งเลย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับวันนี้เราจะเดินทางไป ฉะเชิงเทรากันนะครับสวัสดีครับผม